ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าการอัปเดต iOS เนี่ย เพื่ออะไร ทุกคนอาจจะเฮ้ยขึ้นตัวเลขมาแล้วกดอัปเดตเลย แต่จะบอกว่าข้างในมีรายละเอียดปลีกย่อย แล้วมีทั้งข้อดีและข้อเสียฟังให้จบมา อย่างแรกนะครับผมนะ Apple รู้ช่องโหว่นะครับผมนะของตัวเองว่าซอฟต์แวร์เขาอะมีช่องโหว่นู่นนี่นั่นครับอัปเดตเพื่อ security นั่นเองครับผมนะหรือระบบความปลอดภัยในเครื่องไม่ให้คนเจาะเข้ามาได้นะครับผมในส่วนต่างๆ ที่เขารู้จากการ feedback ของลูกค้าแล้วผมนะหรือว่าทีม Apple เนี่ยพัฒนาและตรวจเช็คว่ามีช่องว่างก็เลยออก iOS ใหม่มาให้ทุกคนอัปเดตนั่นเอง เดี๋ยวก่อนฟังข้อ สอง นะผมจะบอกว่าเดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะบอกถึงข้อเสียในการอัปเดตด้วยนะ แต่ว่าไม่มีแต่ข้อดีครับผมนะข้อเสียมีแน่นอนอยู่แล้ว ข้อ สอง ก็คืออะไรครับอัปเดตแล้วอะไรครับแบตเตอรี่เนี่ยไม่ไหลนะครับหรือว่ารวดเร็วมากขึ้นนะครับตามที่ Apple เนี่ยบอกไว้ว่าถ้ามีรุ่นใหม่มาเนี่ยจะปรับปรุงแก้ไข แต่แม่งอัพแค่ไหนอะแบตแม่งก็หมดไวไม่เข้าใจเหมือนกันสามครับแน่นอนอยู่แล้วครับผมเรื่อง เอ ไอ ครับผมถ้าอัปเดต iOS ใหม่เนี่ยสำหรับรุ่นที่รองรับเท่านั้นนะครับก็จะได้ เอ ไอ ตัวใหม่มาอย่างเช่นนะผมนะ Live Translation นะผมหรือว่านะครับ Gen Emoji นะครับหรือ Call Screening นะผมพวกเนี้ยก็จะเป็นนะพวกเอ่อรายละเอียดใหม่ๆที่ Apple เนี่ยเอาเข้าพัฒนา แต่ว่า บางอันนะครับผมนะมีใน Android ตั้งนานแล้ว ข้อ สี่ iOS ใหม่มาเช่นเดียวกันครับผมแอปพลิเคชันใหม่ๆก็มานะครับเครื่องรุ่นใหม่ก็ยิ้มไปครับผมนะได้รองรับแอปพลิเคชันใหม่ๆ แต่ว่านะผมข้อเสียคืออะไร เครื่องรุ่นเก่าๆไม่ได้ไปต่อเพราะว่าอย่างเช่นว่าลงไลน์ไม่ได้นะครับผมนะลง TikTok Facebook ไอ จี ทุกๆ อย่างเนี่ยไม่ได้อันนี้คือข้อเสีย ข้อ ห้า ครับผมเมื่ออัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่หรือว่า iOS ใหม่ก็จะรองรับนะผมอุปกรณ์หรือ device เนี่ยใหม่ๆ อย่างเช่นฟังก์ชันใหม่ๆ ใน AirPods Pro บ้างอย่างเงี้ยในเอ่อ Apple Pencil ใน Watch นะผมนะทุกๆ อย่างก็จะได้ฟังก์ชันใหม่ๆเดี๋ยวมาฟังข้อเสียดีกว่าอ่ะมาสรุปให้ฟังอย่างนี้ครับผมนะการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่า iOS เนี่ยก็จะได้นะผมนะสิ่งที่ตอบแทนมาก็คือนะลูกเล่นใหม่ๆนะผมการป้องกันนะ security ดีขึ้นนะครับรองรับนะอุปกรณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงว่าเออปิดช่องโหว่นะครับเรื่อง security นะครับเรื่องป้องกันข้อมูลเสียหายนะผมนะก็ดีขึ้นทุก ๆ อย่าง แต่ว่าข้อเสียคืออะไรที่นะครับหลายคนรู้เลยก็คือนะครับเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยได้รับผลกระทบก่อนเลยก็คือนะผมโคตรช้านะผมเพราะว่า โอ เอส ใหม่ๆเนี่ยครับไม่ได้ผลิตมาเพื่อนะผม iPhone รุ่นเก่าๆ แต่เขาคิดแหละว่ารองรับ แต่ก็ทนใช้ไปนู่นนี่นั่น สุดท้ายเออแม่งใช้ไม่ไหว ก็ซื้อใหม่กับกูละกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดแล้วกัน ไม่ใช่ Apple คิดแล้วกัน ขอกระซิบบอกนะผมนะ เพราะว่านะเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยพอใช้ปุ๊บเนี่ยกินทรัพยากรเยอะนะ ซี พี ยู ไม่แรงพอทำให้เครื่องร้อนแบตหมดเร็ว นั่นก็คือเป็นที่มากับการซื้อเครื่องใหม่ หรือถ้าเป็นเครื่องใหม่ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้โอเคตอนซื้อใหม่ๆทุกคนจะรู้เลยว่าว่าเฮ้ยแม่งโคตรเร็วเลยว่ะตอนแกะกล่องใหม่ใช้ไปสามปีอัพ iOS ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคได้ลูกเล่นใหม่ๆ ใช้ได้อยู่ เอ ไอ ฉันใช้ได้นะ แต่สุดท้ายก็ช้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิคอย่างหนึ่งเลยครับ ในการตลาดหรือว่าจริง ๆ แล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่า ซี พี ยู ในการผลิตเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะไม่สามารถจะคิดไปถึงรองรับเมื่อ สาม ปีข้างหน้าได้ อันนี้ก็คือต้องได้รับข้อดีในการพัฒนา แต่ข้อเสียก็คือนะก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดี ชอบไหม ติดตรงไหนฝากคอมเมนต์หน่อยชอบหัวใจกดตามไป